เป็นไง น้ำลายไหลไหมครับ แฟนบอลปีศาจแดงครับ วันนี้บอกเลยว่าของโคตร rare item สุดๆ มีเงินอย่างเดียวก็ซื้อไม่ได้ถ้าเขาไม่ขาย เพราะว่ามันจะขายเฉพาะ festival มันต่างกันนะครับ กับการที่คุณไปทัวร์อยากจะไปดูสนาม อยากจะไปดูบอลอันนั้นคุณมีเงินคุณก็จ่ายแล้วก็ซื้อไปได้ แต่อันนี้ครับ ถ้าหากไม่ใช่เทศกาลสโมสรมันไม่ขาย member ธรรมดาเอามาไม่ได้แน่นอนอ่ะให้ดูแวบเดียวนะ แล้วคุณจะต้องส่งเหตุผลมาให้ผมคุณเห็นไหมฮะว่ามันเขียนว่า limited edition นะครับ ไม่ได้มีขายทั่วไป วันนี้มีเงินอย่างเดียวผมไม่โอเคกับการปล่อยของชิ้นนี้ แต่คุณต้องให้เหตุผลผมด้วยว่าคุณรักแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแค่ไหนทำไมคุณถึงอยากเป็นเจ้าของไอ้ set box ตัวนี้มีทั้งหมด 5 คนนะครับ เดี๋ยวมาติดตามได้ในช่วงที่ 2 นะครับอ่ะไหนๆพูดแล้วรู้ว่าเมื่อคืนแมนยูเตะ ลงสนามเจอกับเอเวอร์ตันนะครับ ไม่รู้ใช่ไหมไม่แปลก <laughs> เพราะว่ามันเตะแบบปิดสนามครับ แล้วไม่ได้เตะที่โอลด์แทรฟฟอร์ดด้วยไปเตะที่แคริงตัน เจอกับเอเวอร์ตันครับ เป็นการคุยกันของ 2 สโมสรหลังจากแมนยูอุ่นเครื่องมาแพ้ 2 แมตช์นะครับ ก็ขอเอเวอร์ตันมาอุ่นหน่อย เสมอไป1-1นะครับ ก็จะได้เห็นภาพแฟรงค์แลมพาร์ดมายืนคุมอยู่ข้างสนาม พอไปที่เตะโอลด์แทรฟฟอร์ดช่างภาพทุกอย่างเข้าไม่ได้ ปิดหมด MUTV ยังไม่ให้เข้า มีการรายงานมานิดเดียวเอง ไม่รู้แม้กระทั่งใครยิงเสมอ 1-1 นะครับ แต่ว่าตัวผู้เล่นที่ลงสนามเนี่ยรู้ฮะ มีดูบราฟก้าเป็นโกนะครับ กองหลังมีอารอนวาบิซาก้า มีลินเดเลิฟ นะครับ มีทางฝั่งของแม็กโทมิเนดอนนี่ฟานเดอร์เบก อองโทนี่อิลันกา มาเซียลกานาโช นะครับ ก็ ก่อนที่จะแข่งเนี่ยเกือบเล่นไม่ได้ด้วยนะดูสภาพคาริงตันก่อนหน้านี้นะครับ เป็นน้ำแข็งเลย เพราะตอนนี้อังกฤษหนาวกว่าฟินแลนด์หนาวกว่านอร์เวย์แล้วนะครับ เจอความกดอากาศต่ำแล้วก็พายุทำให้ตอนนี้นะครับโอ้โหเกาะอังกฤษนี่คือหนาวเหน็บมากๆ คุณผู้ชมถ้าตามข่าวต่างประเทศน่าจะรู้เรื่อง เด็ก10 ขวบเสียชีวิตใช่ไหมครับ ที่เขาไปช่วยคนขาติดในทะเลสาบครับ เด็กมันได้ยินคำว่า help help มันตะโกนลงมามันตะกุยลงมาช่วย3คนเสียชีวิตหมดเลยน่าสงสารมากนะครับ ผมจะไม่ลงรายละเอียดแล้วกัน คือน้ำตอนนี้ในอังกฤษมันเหมือนไททานิกอะครับ ที่แจ็คกับโรสลงไปเกาะใช่ไหมแม้จะมีชูชีพแต่ว่าหนาวแข็งตายเสียชีวิตไปครับมันหนาวมากชนิดได้-12แบบนี้เลยนะครับโหดมากตอนนี้ใครไปดูบอลเนี้ยโคตรทรมานเลยนะครับ หวังว่ามันจะดีขึ้นก่อนที่บอลจะเตะนะครับอ่ะทีนี้ มีประเด็นเรื่องของเสื้อปีศาจแดงนะครับ ใครที่มีเสื้อแมนยูเมื่อปีที่แล้วกับปีนี้เก็บไว้ให้ดีๆ เพราะเขาจะเปลี่ยนสปอนเซอร์หน้าอกแล้ว TeamViewer น่าจะรู้ใช่ไหมว่ามันคืออะไร TeamViewer มันคือซอฟต์แวร์ที่เราเอาไว้ทำงานทางไกลอะครับสมมติว่าคุณเปิดคอมพิวเตอร์ไว้ที่ออฟฟิศใช่ไหมฮะ และไฟล์ทั้งหมดของคุณอยู่ที่ทำงาน คุณก็สามารถที่จะใช้ตัวเลขของไอ้ TeamViewer เนี่ยทำงานที่บ้านได้นะครับ โดยที่คุณจะหาอะไรก็คือโยงกัน 2 เครื่องคล้ายๆบลูทูธนั่นแหละ ทีเนี้ย มันกวนประสาทครับ ผมด่าเลยแล้วกันครับไอ้ TeamViewer เนี่ยฮะ คือเขา ไม่รู้ทำในท่าไหนนะครับคือก่อนหน้านี้บอกว่าไม่อยากจะต่อสัญญากับแมนยูแล้วอยากขอยกเลิกสัญญาจริงๆสัญญา5ปีแต่พอประกาศปุ๊บหุ้นมันดันขึ้น คือ TeamViewer ต้องยอมรับว่ามัน peak ตอนที่คนทำงาน work from home เขาทำงานก็คือใช้ซอฟต์แวร์ทำงานจากบ้านเนี่ยแต่ตอนนี้มันก็ลดลงแหละมันคงมาเอากระแสครับแมนยูไม่ค่อยพอใจนะครับก็เลยขอจ่ายเงินที่เหลือครับคือมันมีค่ายกเลิกสัญญา235ล้านปอนด์จ่ายไปเลยฮะแล้วหาสปอนเซอร์ใหม่แต่ว่า TeamViewer ยังคงเป็น global partner ของแมนยูอยู่นะครับแต่ไม่มีสิทธิ์และกับหน้าอกตรงนี้นะครับหมายความว่าต่อจากนี้ครับถ้าหากคุณมีเสื้อแมนยูที่มี TeamViewer นะครับมันจะเป็น rare item และก็เก็บไว้ให้ดีๆกำลังหาสปอนเซอร์ใหม่อยู่แต่ยังใส่อยู่ไปเรื่อยๆนะจนกว่าจะหาสปอนเซอร์รายใหม่ได้ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับต้องลงทุนกันมหาศาลเหมือนกัน นะครับทีนี้ปีศาจแดงก็ซ้อมต่อนะครับก่อนที่จะลงสนามเจอกับเบอร์ลี่ในสัปดาห์หน้านะมาซิยาวมาด้วยรอยยิ้มนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ทะเลาะกับแดนโกใช่ไหมที่ต่อยกันใช่ไหมครับอิกบาวมามีลินเดเลิฟกล้องจับค่อนข้างเยอะเพราะว่าจะเป็นตัวหลักก่อนที่แม็กควายวาราลิซันโดจะกลับมาคือ เซนเตอร์ของแมนยูไปอยู่ชาติที่เข้าลึกในบอลโลกหมดเลยนะครับแล้วมีตัวเซเบ้นะครับตัวเซเบ้เนี่ย ตอนแรกให้ยืมไปที่นาโปลีกับแอสตันวิลล่านะครับตอนนี้ก็กลับมาแล้วหลังจากเจ็บไปนานดอนนี่ฟานเดอร์เบกครับ อันนี้ก็เป็นปริศนาธรรมว่าแกจะอยู่กับแมนยูต่อหรือเปล่านะครับอ่ะนี่คือปีศาจแดงนะครับไปที่เชลซีกันบ้างครับ big news เชลซีเนี่ยก็ซ้อมกันเรียบร้อยแล้ว นะครับกลับมาจากอาบูดาบีมาที่คอปแฮมก็คือสนามซ้อมของสิงห์บลูนะครับไปเล่นอุ่นเครื่องแพ้บอลหมัดมาตอนนี้ล่าสุดเนี่ยคริสเตียนพูลิสิตก็มาแล้วด้วยนะครับตกรอบกับอเมริกาแล้วก็มีไคฮาวเวิร์ดที่ตกรอบกับเยอรมนีคือตกรอบแรกเนี่ยมาหมดแล้วรายงานตัวเชลซีแล้วเชลซีเดี๋ยวจะต้องเล่น ฟุตบอลอังกฤษ ในลีกนะครับเอ้ยอุ่นเครื่องอุ่นแพ้วิลล่าแต่เดี๋ยวต้องเจอบอลหมัด ในฟุตบอลลีกครับนะครับแล้วก็ ลิสเจมส์ครับบอกว่า โพสต์ใน Instagram เราไม่เคย ห่างสโมสรไปเลยนะครับดีใจที่ได้กลับมาจริงๆนะครับเชลซีก็ comeback แล้วอาร์เซนอลก็ comeback แล้วนะครับลิเวอร์พูลยังอยู่ที่ทะเลทรายอยู่นะยังอยู่ที่ดูไบอยู่นะครับไปกันที่เรอัลมาดริดกันบ้างครับหลังจากที่คาริมเบนเซม่าซ้อมนะครับ warm up ใหญ่เลยแล้วก็ไปลงเล่นเกมอุ่นเครื่องมาเกมหนึ่งแต่ล่าสุดเดชองปฏิเสธชัดเจนแล้วนะครับว่ามันเสียสปิริตกับการที่เขาบินมาที่กาตาร์ตอนนี้มาครงประธานาธิบดีของฝรั่งเศสกำลังโน้มน้าวให้เบนเซม่ามาที่กาตาร์อยู่นะครับแต่ว่าไม่ได้โน้มน้าวให้มาลงสนามนะครับคือให้มาเป็นส่วนร่วมถ้าสมมติเขายังมีชื่อ register อยู่ไงถ้าหากได้แชมป์ก็จะได้รับเหรียญไปด้วยเพราะเบนเซม่าไม่ได้อยู่ในขุนพล 2018 นะครับแต่ว่าไม่ได้ลงสนามแน่นอนนะครับเพราะว่ามันจะเสียสปิริต ตูรามจะคิดยังไงพวกเด็กๆที่ลงสนามจะคิดยังไงใช่ไหมครับชีรูจะคิดยังไงถ้าหากอยู่ดีเบนเซม่าไม่ได้เล่นเกมแรกแล้วมาเล่นรอบชิงถูกไหมครับอันนี้ก็เป็นไปไม่ได้โรนัลโด้ซ้อมอยู่ที่ ราชันชุดขาวเหมือนกันนะครับมีคนจับภาพได้ในทวิตเตอร์ครับขับรถ ไม่แน่ใจนั่งเนี่ยนั่งมีคนขับนะครับมาที่สนามซ้อมของราชันชุดขาวนะครับแฟนบอลเรอัลมาดริดก็ค่อนข้างปลื้มปริ่มนะครับว่าโดมานะครับแล้วก็เดอะซัน รวมถึงสื่ออื่นๆเนี่ยยังไม่ตัดชื่อเรอัลมาดริดทิ้งในการเป็นทีมต่อไปของ CR7 นะครับก็ยังมีอัลนัสเซอร์มีราชันชุดขาวมีนิวคาสเซิลด้วยนะครับด้วยกลุ่มทุนของซาอุที่เงินมหาศาลนะวันไหนเขาบ้าขึ้นมาก็ซื้อได้แล้วก็มี LA Galaxy รวมถึง Sporting Lisbon ที่ยังเล่นอยู่ใน Champions League นะครับอ่ะประมาณนี้ครับหลายๆทีมกลับมาแล้ววันนี้คุยเรื่องบอลสโมสรอย่างเดียวนะครับช่วงหน้าครับสำคัญมากวันนี้ที่ผมพูดกับ คุณผู้ชมไปนะครับว่ามีข่าวใหญ่ เลยก็คือเรื่องของกองหน้าของยูเวนตุสยูเว่กำลังมีปัญหาอย่างหนักนะครับเราต้องไปช้อปปิ้งนักเตะเข้ามาซึ่งถ้าแมนยูก็กล้าพลาดของเออร์ลิงฮาแลนด์ไปแล้วโอเลกุนนาโซชาเป็นคนปั้นฮาแลนด์ที่เล่นตอนอยู่กับโมที่นอร์เวย์ คุณต้องห้ามพลาดดูซาน วลาโฮวิชถ้าพลาดนะครับคุณโง่เป็นวัวผมบอกเลยว่าคนคนนี้คือคนที่เป็นหนึ่งในจิ๊กซอว์สำคัญของปีศาจแดงในการเป็นกองหน้าตัวเป้าในอนาคตอันใกล้นี้เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรห้ามพลาดในค่ำคืนวันศุกร์ครับ พร้อมนะครับกับแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับใครที่อยากได้กล่อง set box ตัวนี้จากสโมสรของเรานะครับเตรียมมือถือด่วนๆเลยนะครับและเตรียมสแกน QR Code นะครับเพราะว่ามีน้อยคนนักในโลกใบนี้ที่จะมีตัวนี้นะครับมันเป็น rare item มากๆเลยผมไม่โม้แล้วกันว่าผมได้มายังไงนะครับมันก็เราก็มีความสนิทสนมกับ บางท่านนะครับผมได้มาทั้งหมดเนี่ย10 กล่องเท่านั้นนะครับอย่างที่เราบอกไปก็คือถ้าไม่ใช่เทศกาลเนี่ยเขาก็จะไม่เอาของ rare item พวกนี้มามันเป็นการ Merry Christmas กับ Happy New Year กับคนที่เขาก็คุ้นเคยสนิท นะครับจริงๆพี่นินาก็ทำได้กับลิเวอร์พูลผมจะกระซิบให้นะครับทีนี้ผมได้มาแค่10 อันผมเก็บไว้5ด้วยความเก็บไว้เยอะหน่อยเพราะว่าผมเผื่อเอาไปให้ลูกค้าผมเอาไปให้คนที่ผมสนิทแล้วก็ตัวเองเก็บไว้1กล่องเพราะฉะนั้นครับผมจะให้ ผมเปิด YouTube มาเพื่อแบ่งปันครับผมอยากจะให้คนดูช่องของผมครับเป็นเจ้าของ5กล่องเท่านั้นในโลกใบนี้นะครับ5กล่องอันเนี้ย คุณผู้ชมลองดูก่อนว่ามันเจ๋งขนาดไหนนะครับมันเป็นกล่องที่มีตาโลโก้สโมสรแล้วมันคือ Limited Edition ผมไม่มั่นใจว่าปีนี้เขาผลิตมา น่าจะ 2023 กล่องอะเอาจริงๆทั่วโลกนะทั่วโลกนะ 2023 กล่องเพราะว่ามันคือ 2023 มาปีหน้าใช่ไหมครับข้างในมันจะมีปฏิทิน calendar ครับแล้วก็มีแต่ละหน้าแต่ละเดือนมกราคม January ใช่ไหม February March April May June July มันจะมีเรื่องราวของนักเตะของเรามีโปสเตอร์ให้ บ่งบอกความเป็น story ของปีศาจแดงแล้วก็มีปากกาให้มีสมุดโน้ตจดให้แล้วก็ใส่กล่องมีใบ certificate ปกติปฏิทินมันไม่มีใบ certificate ราคามันก็เลยแบบแพงมากผมบอกเลยว่า จริงๆมูลค่าของมันนะกระซิบเลย กล่องละประมาณ 15,000 ถ้าอันนี้คือผมยอมรับเลยนะฮะผมได้มาราคาไม่ถึง 15,000 นะครับทีนี้ครับผมปล่อยให้กับคุณผู้ชม5กล่องนะครับที่สุดของโลกใบนี้เลยแหละไอเทมตัวนี้สิ่งที่มันเจ๋งสุดๆคือเวลาคุณเปิดมันขึ้นมาเนี่ยแล้วมันมีเพลง Glory Glory Manchester United และบอกเลยว่าคือเดี๋ยวผมให้ฟัง สั้นๆแล้วกันนะครับเพราะว่าเพลง Glory Glory Man U เนี่ยใน YouTube มันค่อนข้างให้ติดลิขสิทธิ์ใช่ไหมครับก็เลยอ่ะเดี๋ยวให้ฟังสั้นๆแล้วผมก็ลืมแกะต้องแกะก่อนแกะนี่ออกมานะครับและพอเปิดออกมานะฮะนี่นะครับนี่นะฮะ Glory Glory Man U นะครับมันจะดังขึ้นมานะครับแบบนี้ ปิดเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะครับเพราะฉะนั้นครับผมปล่อย5กล่องเท่านั้น ข้อแม้ของผมก็คือปล่อยกล่องละ 4,990 บาท แต่เดี๋ยวก่อนนะครับห้ามสแกนฮะคุณเอากติกาของผมก่อนนะครับ5คนเนี้ยผมอยากได้พันธุ์แท้จริงๆของแฟนบอลแมนยูในช่องของผมที่มีกว่า 130,000 คนตรงนี้นะครับพิมพ์มาบอกผมหน่อยเดี๋ยวผมจะอ่านด้วยตัวเองคืนนี้นะครับว่าทำไมคุณถึงอยากได้ไอ้กล่องตัวนี้จากสโมสรนะครับคุณรักสโมสรแค่ไหนทำไมคุณถึงอยากได้สินค้าตัวนี้ทำไมคุณถึงอยากจ่ายเงิน 4,990 บาทเพื่อได้ไอ้ 2,023 ชิ้นตัวนี้ของโลกนะครับส่งเข้ามาข้อความไหนถูกใจผม5คนผมจะคัดให้ทีมงานนะครับและก็จะสะกิดคุณคุณอย่าเพิ่งโอนตังก่อนนะครับผมจะบอกว่าโอเคคุณนี้คุณอนันต์ได้คุณ สุธาสินีได้และจะให้ทีมงาน5คนติดต่อกลับไป5คนนี้นะครับแล้วค่อยโอนตัง 4,990 บาทส่งเข้ามาก่อนนะครับว่าทำไมคุณถึงอยากได้กล่อง set top box ตัวนี้จากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับส่งเข้ามาได้เลยนะครับข้อความสมมุติจะเข้ามา100คนก็ได้แต่ผมจะคัดแค่5คนขอเหตุผลเจ๋งๆว่าคุณรักแมนยูแค่ไหนแล้วทำไมคุณถึงอยากเป็นเจ้าของไอ้กล่องนี้ในราคา 4,990 บาท สแกน QR Code ขอเหตุผลเจ๋งๆแล้วเดี๋ยวผมจะติดต่อคุณกลับไปภายใน คืนนี้แหละ นะครับลุยเลย ทีนี้เราไปลุยกันเรื่องดูซาน วลาโฮวิชกับแมนยูไนเต็ดนะครับถามว่ามีโอกาสเป็นไปได้แค่ไหนมีละครับเลยเอามาคุยเพราะจริงๆข่าวนี้มันออกมาก่อนอันนี้3วันแล้วครับ3วันที่แล้วเล่มแรกที่เล่นคือ Daily Express ถามว่าน่าเชื่อถือไหมก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ระดับเดียวกับมิลเลอร์เพราะฉะนั้นก็เลยไม่มีใครเอาประเด็นนี้มาคุย แต่หลังจากนี้ครับ11ชั่วโมงที่แล้ว เดลโล่ สปอร์ตของอิตาลีมีการยืนยันอย่างชัดเจนว่าแมนยูไนเต็ดต้องการเสริมกองหน้าในช่วงมกราคมนี้เลยก็อีกไม่กี่วัน หลังจากคริสเตียโนโรนัลโด terminate สัญญาออกไปและตอนนี้ครับเป้าหมายของเขาเนี่ยอยู่ที่ดูซาน วลาโฮวิชของยูเวนตุสนะครับเดลโลสปอร์ตบอกว่ายูเว่ตอนนี้กำลังระส่ำระสายอย่างที่เราทราบกันคือบอร์ดบริหารเนี่ยออกไปยกชุดเนื่องจากมีคดีเรื่องทุจริตนะครับคล้ายๆกับยูเว่กำลังจะย้อนกลับไปในวันที่เคยโดนลดชั้นเพราะว่าล็อกผลมีปัญหาเรื่องล้มบอล <coughs> ทีเนี้ยดูซาน วลาโฮวิชครับคือนักเตะยูเว่ตอนนี้ยังไม่ได้รับผลกระทบอะไรเท่าไหร่นะครับเพราะว่าสโมสรก็ยังคงอยู่ได้อเลสซานโดเดลเปียโรถูกคาดหมายว่าจะขึ้นมาเป็นท่านประธานนะครับป็อกบาก็กลับไปที่ยูเว่แล้วไปคุยกับเวนสตันแมคเคนนี่อยู่เลยบอกว่าจะเชียร์ฝรั่งเศสได้ไหมฮะน่าจะมีข่าวอยู่ทีเนี้ยดูซาน วลาโฮวิชครับเขาเพิ่งจบบอลโลกแล้วเขายังได้พักต่อนะครับเขาผลงานไม่ดีกับเซอร์เบียแต่กับยูเวนตุสเองครับถ้าหากยูเว่โดน ปรับหรือว่า เจอดำเนินคดีครับนักเตะโดดออกจากแพ แน่นอนนะฮะในวัย 22 ปีตรงนี้ถ้าหากแมนยูใช้คือตอนนี้ไม่ต้องรอว่าทีมยูเวนตุสจะแย่แค่ไหนแต่ว่าคุณต้องกระโดดไปก่อนเพื่อที่จะฉกชิงโอกาสในจังหวะที่สโมสรเขาไม่ดีเนี่ยยื่นซื้อนักบอลเลยนะครับคือตอนนี้แมนยู ชัวร์แล้วว่ายังไงก็จะเอากองหน้าให้ได้ จริงๆเดโลสปอร์ตแล้วก็เอ็กเพรสนำเสนอที่คนเดียวก็คือดูซาน วลาโฮวิชแต่เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าจริงๆมันมีมากกว่านี้แต่เรามาคุยดูซาน วลาโฮวิชก่อนว่าตั้งแต่เขาอยู่กับฟิออเรนติน่าเนี่ยผมก็ชอบเขามากนะครับเป็นกองหน้าตัวจบสกอร์ที่ยอดเยี่ยมมากๆนะครับทีนี้ครับ เขาก็ย้ายไปอยู่กับยูเว่ด้วยค่าตัว62ล้านปอนด์นะครับเป็นหน้าเป้าที่ยูเวนตุสเองก็อยากจะเอามาให้เล่นกับ ไม่ว่าจะเป็นเฟเดริโก เคียซ่าหรือว่าอีกหลายๆคนและตอนนี้มีป็อกบามาเขาอยากจะให้ปั้นในการจ่ายบอลให้กัน ฤดูกาลที่ผ่านมาเขายิงไป16ประตู4แอสซิสต์นะครับก็ยังไม่เยอะเท่าตอนที่อยู่กับพี่ออเขาคล้ายๆกับอันเดเบลลติของโตริโนที่ เวลาเล่นให้ทีมเล็กแล้วเล่นดีเบลลติพอเวลาไปเล่นให้ทีมชาติอิตาลีก็จะเป็นอีกทรงหนึ่ง นะครับทีนี้ครับ กับกองหน้าระดับนี้และอายุน้อยครับจริงๆค่าตัวที่มา ของเขากับยูเวนตุสเนี่ยนะครับมันต่างจากชาวเฟลิกซ์กับแอตเลติโกมาดริดเพราะชาวเฟลิกซ์กับแอตเลติโกมาดริดเนี่ยมันสตาร์ท เริ่มต้นที่100ล้านยูโรหรือ85ล้านปอนด์มันแพงกว่าเยอะทีนี้ถ้าดูซาน วลาโฮวิชมันอยู่ที่62เนี่ยนะครับถ้าหากแมนยูอยากจะซื้อแสดงความจำนงชัดเจนว่าฉันอยากจะได้ ยูเว่ตอนนี้ สะเทือนแน่นอนมีโอกาสที่จะขายและราคามันไม่ได้สูงมันมีความเป็นไปได้ที่ บอร์ดบริหารของยูไนเต็ดเนี่ยจะไฟเขียวให้เอริกเทนฮากนะครับเพราะเอาจริงๆสุดท้ายแล้วเราก็ซื้อไปค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นคาเซเมโร่ไม่ว่าจะเป็นอันโทนี่ใช้เงินไปเยอะแล้วถ้าจะให้ทุ่มแบบ100ล้านกว่าๆอีกเนี่ยมันแทบจะเกิดขึ้นได้ยากมากโดยเฉพาะ หน้าหนาวมกราคม นะครับ แต่ว่าอย่าลืมว่าทางฝั่งของโรบินฟานเพอร์ซีครับเพิ่งจะมาเข้าแคมป์กับปีศาจแดงและเขาเป็นหนึ่งในคนที่เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันซื้อเข้ามาแล้วก็โป๊ะเชะมากๆนะครับเป็นกองหน้าสไตล์คล้ายกับฟลาโฮวิชก็คืออาจจะมีความดุดันกว่าแต่ก็คือหน้าเป้าและเป็นนักเตะเท้าซ้ายเพราะฉะนั้นเรา remind ได้เลยครับว่าวลาโฮวิชก็คือทางฝั่งของโรบินฟานเพอร์ซี่นะครับทีนี้ครับเมื่อแมนยูไนเต็ดไม่ได้เออร์ลิงฮาแลนด์ไปแล้วนะครับอย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังว่าฮาแลนด์เนี่ยตอนแรกที่เขาเล่นกับโมที่นอร์เวย์เขาสตาร์ททางขวาด้วยซ้ำแต่โอเล่กุนนาโซชาจับเขาไปเล่นเป็นหน้าเป้าเขาถือว่าได้ตำแหน่งที่ ดีมากๆตอนที่โซชาเป็นผู้จัดการทีมที่นอร์เวย์ที่โมก่อนที่เขาจะไปได้ดิบได้ดีกับ เรดบูลซาลซ์บวร์กแล้วก็มาที่ดอร์ทมุนด์แล้วก็มาที่แมนซิตี้สไตล์การเล่นเนี่ยใกล้เคียงกันนะครับอาจจะไม่ monster แต่มีความ smart กว่าสำหรับฟลาโฮวิชคนนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแมนยูไนเต็ดไม่มีข้ออื่นเลยในการที่ไปซื้อมาเพราะถ้าเราไปดูจากตัวเลขของกองหน้าแมนยูคนอื่นๆเนี่ยแรชฟอร์ด8ประตูนะครับตอนนี้คือผู้นำคนที่เป็นดาวซัลโวนะครับมาซิยาวที่เจ็บไปนานๆ4ประตูเป็นรองดาวซัลโวแบบเนี้ยมันไม่ได้และอีกหนึ่งจุดสำคัญก็คือตอนแรกเนี่ยเทนฮากก็เหมือนกับรอกรีนวูดแต่ว่ากรีนวูดตอนนี้มันก็เรียกได้ว่าจบแล้ว นักฟุตบอลนะครับพอมันไม่ได้ซ้อมนานๆนะครับมาตามเพื่อนไม่ทันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย กับสถานการณ์ต่างๆโรนัลโดออกไป นะครับกรีนวูดไม่อยู่ นะครับแมนยูจำเป็นที่ต้องขยับไม่อย่างนั้นก็ยากและมันคือเลือดใหม่ที่เทนฮากอยากจะปั้นซึ่งในวัย 22 ปีเนี่ยถ้าเรามองไปว่าฟลาโฮวิชเป็นหน้าเป้า แรชฟอร์ดแสดงให้เห็นแล้วว่าเขาเป็นหน้าเป้าไม่ดีเท่าทางซ้ายเล่นกับทีมชาติอังกฤษก็เป็นแบบนั้นเล่นกับใครก็เป็นแบบนั้นทางขวาก็ไม่ดีหน้าเป้าก็ไม่ดีหน้าต่ำก็ไม่ work แต่เล่นทางซ้าย work เพราะฉะนั้นก็ควรจะให้เขาซึ่งเทนฮากพูดเองว่าถ้าหากจะให้แรชฟอร์ดเล่นตำแหน่งที่เขาถนัดและเขาจี้กองหลังเนี่ยเขาไม่เป็นรองใครในโลกหนึ่งในคนที่ดีกว่าเขาแค่คนเดียวคือเอ็มบัปเป้เพราะฉะนั้นเหตุผลข้อนี้ไม่จำเป็นที่ต้องเอาแรชฟอร์ดไปเล่นหน้าเป้าแล้ว ไม่ควรเสี่ยงอีกแล้วและจะเราไปหวังมาซิยาวก็มีอาการบาดเจ็บตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือเหตุผลต่างๆนานาโดย้ายกรีนวูดจบอนาคตแรชฟอร์ดเล่นทางซ้ายดีกว่าหน้าเป้านะครับมาซิยาวไม่ฟิตเพราะฉะนั้นดูซาน วลาโฮวิช กับยูเวนตุสที่กำลังเราสำรวจถ่ายแมนยูมีโอกาสจริงๆนะครับ แต่ว่า ESPN ไม่คิดอย่างนั้นครับ ESPN มองไปที่ทางฝั่งของกอนซาโล รามอสค่อนข้างเยอะนะครับกองหน้าของโปรตุเกสที่แจ้งเกิดในระยะสั้นในฟุตบอลโลกนะครับแต่ต้องยอมรับว่านะตอนนี้เบนฟิก้าเนี่ยเขาไม่มีปัญหาการเงินแล้วเขาเพิ่มราคารามอสไปเยอะมากระดับ70ล้านยูโรเพราะฉะนั้นตรงนี้อาจจะเป็น จุดสำคัญที่แมนยูอาจจะไม่ซื้อคือถ้าหากยูเว่ไม่มีปัญหาเรื่องทุจริตนะครับ กับดูซาน วลาโฮวิชแมนยูก็จับต้องไม่ได้หรอกยิ่งมกราคมราคามันจะขึ้นสูงมากๆนะเพราะฉะนั้นนะครับตอนนี้แมนยู มี choice ก็คือวลาโฮวิช รามอสของเบนฟิก้าชาวเฟลิกซ์ แล้วก็อัลบาโร โมราต้านะครับสองคนนี้อยู่ที่ เขารอกันอยู่ว่าแอตเลติโกมาดริดจะเปลี่ยนโค้ชไหมเพราะว่าดิเอโก้ซิเมโอเน่ได้มาถึงทางตันแล้วนะครับและค่าเหนื่อยแพงมากๆเขากำลังจะหาโค้ชใหม่อยู่ซึ่งถ้าโค้ชใหม่ได้ไปเฟลิกซ์อาจจะอยู่ต่อก็ได้เช่นเดียวกับโมราต้านะครับนี่คือเรื่องราวของดูซาน วลาโฮวิชที่มาจากเดลโลสปอร์ตและค่อนข้างรุนแรง คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรครับกับกองหน้าคนนี้ 22 ปีนะครับซึ่งแมนยูซื้อก็คงต้องจบที่ระดับ 85 ล้านยูโรอะไรแบบนี้แน่ๆเราควรซื้อมกราคมนี้เลยหรือไม่สำหรับผมควรจะต้องซื้อ ด่วนๆในช่วงหน้าหนาวนี้ไม่ควรรอถึงซัมเมอร์นะครับทีนี้ครับก่อนที่เรา จะมาเข้าคลิปเนี่ยครับซามูเอล แรกเฮิร์สนะครับได้รายงานข่าวล่าสุดจาก แมนยูไนเต็ดเลยนะครับว่าเดียโก้ดาโลนะครับแม้ว่าเขาจะตกรอบไปพร้อมๆกับโปรตุเกสนะครับแล้วเขามีสิทธิ์เหมือนแม็กควายเหมือนแรดฟอร์ดที่ต้องได้พัก 7 วันล่าสุดเขากลับมารายงานตัวแล้วนะครับกับแมนยูไนเต็ดนะครับถือว่าโอ้โหเป็นคนที่ไฟแรงและ passion สูงจริงในการเล่นบอลนะครับกลับมารายงานตัวแล้วสุดยอดจริงๆนะครับอ่ะย้ำคุณผู้ชมเลยนะฮะ ช่วงสุดท้ายครับอย่าลืมครับวันนี้เราเอาของที่มีเงินก็ซื้อไม่ได้เพราะว่าสโมสรเขาจะไม่ขายยกเว้นเทศกาลเท่านั้นนี่คือกล่องเซ็ต box Glory Glory แมนยูไนเต็ดจาก สโมสรของเรานะครับที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับกล่องนี้เนี่ยมัน limited มากๆครับมันทำมา 2023 กล่อง นะครับเพื่อเฉลิมฉลองปีใหม่แล้วก็ Merry Christmas ไปด้วยนะครับทีนี้เนี่ยเขาก็จะให้กับคนที่ ได้มามีไม่กี่คนนะครับผมก็ได้มา10กล่องนะครับก็รู้จักกันนะครับได้มา10กล่องที่ผมเก็บไว้5นะครับให้ลูกค้าให้คนที่ผมสนิทที่นี้ผมปล่อย5เอามาให้กับคนดูช่องของผมนะครับในราคาที่มันไม่แพงนะเพราะกล่องเนี่ยเอาจริงๆราคามันเกินหมื่นอยู่แล้วนะครับคือมันเป็น rare item หายากจากสโมสรแล้วก็คุณผู้ชมลองดูจากภาพนะครับคือไอตัว calendar ครับ ตัวปฏิทินมันเนี่ยทุกหน้าทุกเดือนมันก็จะมี story ของสโมสรเรานะครับมีปากกาให้มี ตัวของโน้ตบุ๊กให้แล้วก็เป็นกล่องที่มีใบ certificate ด้วยนะครับทีนี้ฮะผมย้ำคุณผู้ชมเลยนะครับว่าผมจะไม่ปล่อย แค่คุณโอนเงินมาแล้วผมให้อันนั้นมันคือของธรรมดาครับของชิ้นนี้ผมอยากจะให้คนที่รักสโมสรจริงๆผมอยากจะให้โชว์ความเป็น die hard fan นิดหนึ่งครับกติกาของผมง่ายนิดเดียวครับก็คือคุณส่งข้อความเข้ามาหาน้องผมนะครับที่ QR code ตัวนี้นะครับแล้ว บรรยายว่าคุณมีความรักสโมสรแมนยูไนเต็ดอย่างไรแล้วทำไมคุณถึงอยากได้ไอ้กล่องนี้ไปเป็นครอบครองขอแค่5คนเท่านั้นนะครับส่งมาเป็น100คนก็ได้นะครับแต่ผมจะคัดให้5คนซึ่งผมจะเป็นคนคัดเองผมจะดูจากข้อความของคุณว่าคุณรักสโมสรยังไงนะครับแล้วถ้าหากคุณได้ข้อความติดต่อไปจากน้องผมนะครับผมเลือกให้5คนว่าผมชอบข้อความนี้ผมชอบข้อความนี้นะครับและคุณค่อยโอนตัง 4,990 บาทมาให้น้องผมได้เลยที่ QR code นี้อ่ะส่งเข้ามากันก่อนว่าทำไมคุณถึงอยากได้และคุณรักแมนยูแค่ไหนนะครับวันนี้ต้องขอความเป็น die hard นะเพราะของมันหายากจริงๆนะครับอย่าลืมว่าแค่เปิดมาแค่นี้คุณก็ พอเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะประมาณนี้นะครับช่วงสุดท้ายคุณผู้ชมครับผมขอประชาสัมพันธ์หน่อยนะฮะใครที่กำลังมองหาโรงเรียนนานาชาติให้ลูกนะครับผมมีมาแนะนำก็คือโรงเรียนที่ลูกผมเรียนอยู่โรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยรังสิตนะครับ SBS นะครับพรุ่งนี้เขาจะ มีจัดงานคริสต์มาสครับให้เจอกับซานตาคลอสครับเด็กๆอยากเจอซานตาคลอสไหมครับไปที่สาธิตม.รังสิตนะครับอยู่ติดกับม.รังสิตเลยนะครับถ้าใครไม่รู้จักก็อยู่ตรงเมืองเอกดอนเมืองนะครับเลี้ยวซ้ายเข้าไปเลยนะครับก็ขับไปก็จะถึงหรือว่าลอง search หาใน Google Map ก็ได้นะครับสาธิตม.รังสิตนะครับหรือว่าพิมพ์ภาษาอังกฤษ SATIT ได้เลยนะครับพรุ่งนี้คุณจะเจอกับซานตาคลอสคนนี้นะครับหล่อมากๆเลยแล้วก็จะมีอาหารเช้าเลี้ยงพร้อมกับแนะนำโปรแกรม International Cambridge ให้ได้ฟังกันว่าเรียนโรงเรียนนี้แล้วได้อะไรทำไมผมกับลูกถึงคุยภาษาอังกฤษกันตลอดเวลาและมีภาษาจีนด้วยนะครับพร้อมกับในงานนะครับคุณจะมีโอกาสได้ส่วนลดค่าเทอมถึง 50,000 บาทเพราะฉะนั้นนะครับใครอยากที่จะไปดูโรงเรียนให้ลูกนานาชาติ2ภาษาสแกน QR Code ไปได้ที่ SBS ตรงนี้เลยนะครับโรงเรียนสาธิตม.รังสิตของดีนะครับติดกับมหาวิทยาลัยรังสิตเลยนะครับอ่ะประมาณนี้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันชิงที่3 PPTV ถ่ายทอดสดตอน 4 ทุ่มตรงโมร็อกโกเจอกับโครเอเชียนะครับบ๊ายบายเจอผมเกมออนได้ก่อน 2 ทุ่ม
Ho, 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 ho. Shh. Boys and girls, hello to all the boys and girls at home. It's Santa Claus here. I have a secret to tell you. On Saturday the 17th of December, Santa Claus will be taking some time out of his busy schedule, making all the toys for the boys and girls around the world. I'll be coming to SBS to visit all my friends there. So boys and girls, if you want to come and meet Santa Claus, come to SBS. We will be playing lots of Christmas games together and eating breakfast. Santa Claus loves pancakes. Ho, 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 ho. We will even have some Christmas crackers, including 50,000 baht off school fees. So come on down to SBS on the 17th. It's going to be magical! Ho, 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 ho.